หลังจากที่เฮายิบเกตแล้วพี่น้องนอนนียิบเกตแล้วยิบเกตไปแล้วเดินนี่เด้อเฮาจะกลับมาโซ่คว,วามกว้างไานี้เดนทุกคนเเพราะว่าการยิบสิ้นมันบ่แม่นเรื่องอย่างนเนาะบม่แม่นเรื่องอย่างอีกต่อไปทุกคนถ้าว่าผู้ใดที่ได้มาเห็นเมนูเนาะเพราะว่าจะเป็นงายแหง้งเนสุจะเป็นสุไงแหง้งลูกค้าน้องเบองไหนเฮาก็จะไปไปตามนั้นลูกค้าน้องขวางหาซ้ายมันกับจับเกตใหญ่ทางมือซ้ายเด้ออันนี้คือวิธีโซะความกว้างเนาะคือเมนูนี้แทกแล้วทุกคนเห็นเฮายิบเกตแล้วแล้วแล้วเฮามาแทก เกศง่าเก็ไ่่งนีแบบสิใส่กันเนาะใส่กันตัวนี้ให้มันลุดจากตัวจริงเครื่องนิ้วแอลซวเจ็ดหานให้สองจะได้อยูสิบสามเครื่องสิบสามเครื่องมาลบให้เครื่องนิ้วจะได้อยูสิบสามแบบสิเนาะทุกคนหัวเกไง่ายหัวมันเดินทุกคนเดินขอย้ำหัวเกไง่าหัวเกศง่าเนาะได้ตามสูตรของเมนูแล้วแอวหานให้สองได้เท่าไหร่มาลบให้เครื่องนิ้วแล้วแทกจากหัวเกศงหายหาหัวเกไง่หลังจากได้แล้วพอดีแล้วเรากำมาสอง ความกว้างก็คือเอาเค็มุดมาคัดส่กันแบบสีแล้วมาปลายเบิ้งแบบนี้เลยเออนี่แล้วมาปลายเบิงบบเเเบ้งแบบนี้เลยพี่น้องป้าสิ้นพื้นนี้ถือว่าโอเคแห้งเนาะพอดีเลยถ้ามาเบิ้งพูนาที่4ี่ิบเกาแล้วก็ฮาสิบนี่เช็คหัวเก็ตเนาะว่าเปียบโบแล้วมาโซคงกว้างนี่ตามสูตรนี้เลยแล้วมาปลายเบิง้งหลังจากนั้นมันพอดีแล้ว เขาก็จะเอาเลยมีแต่บาแล้วก็เขาก็ไปโตเนาะไปโตกางบุคคนไปโตกางมันพอดีตีนตังมันเหลือนี่เขาก็ตัดออกเนาะแล้วเ่าก็ไปโตกางพื้นนี้คือกางบุกคนพื้นนี้คือกางพื้นใดก็คือกันเลยเนาะนี่อันนี้ลูกค้ามเบิรงกไซหาขวาเขาก็เอาเค็มุดมาคัดกลางนี่คือเขาต้องเซกหัวเกตเซกหัวเกตยังไหาหัวเกตยหงไงหัวเกตใหญไหาหัวเกตยังไหัวเกตใหญ่หัวเกตยังไงคองทุกๆพื้นน่ะ ได้ทุกคนเซ็กทุกทุกผืนก้อนจังไปซอกความกว้างเลยทุกคนเด้อไปซอกความกว้างแล้วเอาตามปุ้ที่เมนูน <หา S 1> บอก<ด>ให้โดยโดยเมนูให้ไม่ไม่เอาไเอาไลูกก็จะได้เงินไปโรงเรียนนี่เท่ากับมาจับอันนี้ลูกค้าน้องซ้ายไปขวาเนาะลูกค้าน้อง้ายไปขวาจับเก็บเบิงขวาแล้้ปวไปมาแบบสิทุกคนเห็นบอกเออนี่ไม่นี่นี่เห็นบอกแล้วใบมันจะกว้างเนาะจะกว้างนอยนึงทุกคน เจ้ากวางเนาะนึงเฮาอยากได้ใบกวางซักนี้บ่รือสิเอาเลยหรือเฮาตีกลางพ่มาตัด จุดนี้ทุกคนเข้าจะตัดใบลุ่มหรือใบเทิงนี่ออกเนาะเข้าจะได้ความกว้างเท่าใดาเฮาตัดออกเลยทุกคนเพราะวะา่าเข้าปลายบางหูเลยเด้นี่เห็นว่าสูตรนี้มันจะเปี้ยทุกไซส์เลยทุกคนเอนอเพราะฉะนั้นฝากไว้เลยเนาะฝากไว้เลยปุ่มหัวนี้จะเป็นปุ่มที่เปี้ยละเอียดแล้วก็เข้าใจง่ายตามนี้เลยบอกว่าจะเป็นสิ้นแบบใดก็ย่าเนาะแอลใา้เท่าใดก็ย่าทุกคนเข้าจะใช้สูตรนี้<ป>แล้วกลับไปโค<ป>้งหัวเข้าหัว,หวจะมีวิธีเข้าหัวให้ต้องต๊ใจว่ายันบ,บ่เป็นมีแบบละเอียดละเอียดมยยีวิธีีหีหวิธด ครับนอกาะวิธีอย่างต่างๆให้เรียบร้อยเด้์ผู้ใดสนใจก็สร้างได้เบอร์วอทแอพศูนย์ศูนย์เจะคแก้ี่บั